เฮ้ย
อุ๊ย
อู้ว่า โอเคไหมหน้าเพิ่มเติมเดี๋ยวฉันเก็บสิวให้อีกทีหนึ่งแล้วก็เลยตาคิ้วพอจบ
ได้เดี๋ยวค่อย
วันนี้แต่งเบาๆ เบาอีกแล้ว
แต่ผมไม่เบาเลยนะ
ผมเกาหลีพึ่งเบ
ระวังไหมให้วางให้ไหม
มันวางไม่
ก็หักวาง
ไม่ได้ น่าจะฝั่งนี้ให้มันติดกันได้ไหมอ่ะ
ตรงไหน
เป็นช่อๆเลย
ได้จ้ะ สวัสดีค่ะ
ไม่หรอ พี่ตี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้ะ
นี่ฮะอ้วน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่เราต้องเสร็จตอนก่อน2 ทุ่มใช่ป่ะ เราต้องเสร็จก่อน 2 ทุ่มใช่ไหมครับ
ไลฟ์ไอจีอยู่นะ
เราต้องเสร็จก่อน2 ทุ่มใช่ป่ะหน้า
โอเค
โอ้ยได้ค่ะ
ข้างๆหน่อยทีหนึ่ง
เริ่มถ่าย4 ทุ่ม
ข้าง อุ้ยปลาหลุด โอเคให้ดูแค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวเอาคิวกันนี่เสร็จแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีแบบว่าบีบงานนะจ๊ะไปไหนไปไหนต่อ ไปไหนต่อบุญ
อืม
ไปทางไหนต่อ ไปทางไหน
ไปทางนี้ไปทางนี้ทางนี้